สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูกิ่งค่ะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบภาษาไทย NT ข้อที่ 17 และ 18 กันค่ะ มาดูข้อที่ 17 นะคะ อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ 17 ข้อความนะคะ ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของบิดามารดา ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในพระคุณของบิดามารดา ทีนี้โจทย์ถามว่า ข้อใดมีการใช้คำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ ข้อนี้นะคะเขาต้องการจะทดสอบในเรื่องของการระบุชนิดและหน้าที่ของคำในประโยคค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนจะต้องรู้ว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในโจทย์เนี่ยคือคำชนิดไหนนะคะ ชนิดของคำ นักเรียนดูนะคะ ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้ง ข้าพเจ้า เป็นคำที่ใช้เรียกแทนตัวผู้พูดใช่ไหมคะ เรียกแทนผู้พูด แทนตัวเอง นั่นก็คือคำสรรพนามนั่นเองนะคะนักเรียนได้เรียนกันหรือยังคะ สรรพนามคือคำที่ใช้แทนผู้พูดนะคะ ผู้ฟังหรือผู้ที่กล่าวถึงเนี่ย ก็จะเป็นแยกออกเป็นบุรุษที่1 บุรุษที่2 บุรุษที่3 อีกใช่ไหมคะ คำสรรพนาม ซึ่งข้าพเจ้าเนี่ยแทนผู้พูด ผู้พูดก็จะเป็นบุรุษที่1นะคะ บุรุษที่1 ฉัน ข้าพเจ้า เราก็เป็นบุรุษที่1ได้ถ้าแทนตัวเองใช่ไหมคะ คำไหนที่เรียกแทนตัวผู้พูดเองนะคะ จะเป็นคำสรรพนามบุรุษที่1 ดังนั้นเนี่ยนักเรียนจะต้องหาตัวเลือกไหนที่มีคำสรรพนามอยู่เหมือนกับโจทย์ที่กำหนดนะคะ ดู 1 บอกว่าอาตมาอยู่ที่กุฏิอาตมานักเรียนดูนะ อาตมาใช้แทนใคร อาตมาเนี่ยก็คือคำที่พระใช้เรียกแทนตัวท่านเอง แทนตัวเองใช่ไหมคะ พระจะเรียกตัวเองว่าอาตมา และเรียกคนที่คุยด้วยว่าโยม เป็นสรรพนามไหม น่าจะใช่ใช่ไหมนักเรียนดูนะ น่าจะใช่แหละคำนี้ ข้อนี้ ทีนี้มาดูข้อที่2ก่อน ป้าไปเดินซื้อผลไม้ป้า ป้า ป้าตรงนี้ไม่ได้เป็น <coughs> คำที่ใช้เรียกแทนใครใช่ไหมคะ อันนี้ป้าเนี่ยเป็นคำนามนะคะ ลุงป้านะอาพ่อก็เป็นคำนาม น้องพี่ก็เป็นคำนามหมดเลย เพราะฉะนั้นชัดเจนเลยนะคะ ข้อ ที่เป็นคำสรรพนาม เป็นชนิดเดียวกับคำที่โจทย์กำหนดให้ข้าพเจ้าก็คือคำว่า อาตมานั่นเองนะคะ อาตมาเนี่ยใช้ แทน พระสงฆ์พระสงฆ์ เรียกแทนตัวเองใช่ไหมคะ เรียกแทนตัวเอง เรียกแทนตัวเองว่าอาตมาและเรียกคนที่คุยด้วยว่าโยมนะคะ ตอบข้อที่1ค่ะ ต่อไปข้อที่18ก็เหมือนกันค่ะ ลักษณะเดียวกันเลยกับข้อ17อ่านประโยคแล้วตอบคำถามข้อ18วันนี้ฉันเจอเจ้าด่าง มันแสนรู้มากๆเลย เนี่ยลักษณะเหมือนกันเลยกับข้อ17ข้อใดใช้คำชนิดเดียวกับคำที่ขีดเส้นใต้ถามชนิดของคำอีกแล้วนะคะ เขาให้เราหาชนิดของคำอีกแล้ว ซึ่งจะต้องเป็นชนิดเดียวกับ คำที่โจทย์กำหนด ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ ที่โจทย์กำหนด วันนี้ฉันเจอเจ้าด่าง เจ้าด่างก็คือหมาเนาะนักเรียน เจ้าด่างเนี่ยเป็นหมา มัน คำว่ามันเนี่ยใช้เรียกแทนเจ้าด่าง นะคะ แสดงว่าเป็น ใช้เรียกแทนคำนามก็คือคำสรรพนามอีกแล้วนะคะ สรรพนาม <coughs> เป็นคำสรรพนาม สรรพนามแทนเจ้าด่าง ต้อง แทนเจ้าด่างนะคะ เป็นสรรพนามเรียกแทนเจ้าด่าง เป็นบุรุษที่สองเนาะ เรียกแทนสุนัขว่ามัน ทีนี้นักเรียนก็ต้องหาตัวเลือกไหนที่มีคำ เขาให้เป็นมันมาหมดเลยครูสังเกตแหละนักเรียนเห็นไหมมัน มัน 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 แต่จะเป็นมันไหนที่เป็นสรรพนามเหมือนโจทย์กำหนดนะคะ มาดูค่ะ ข้อที่1คุณตาซื้อมันต้มที่ตลาด นักเรียน มันต้ม เป็นสรรพนามไหม แทนอะไรไหม มันตัวนี้ใช้เรียกแทนอะไรไหมคะ ไม่ได้เรียกแทนอะไรเลย แต่มันตัวนี้คือหัวมันน่ะนักเรียน หัวมัน มันที่ใช้กินนะคะ หัวมันก็จะเป็นคำนามค่ะนักเรียน ไม่ใช่สรรพนาม ไม่ได้เรียกแทนอะไรเลยนะคะ เป็นชื่อพืชเนาะ ชนิดหนึ่ง เป็นคำนาม ต่อไปข้อที่2คุณพ่อขังมันไว้ในกรง ขังมันนก หรือว่าอาจจะเป็นหมา แน่เลยใช่ไหม ไว้ในกรง นี้น่าจะใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนนักเรียนเนาะ มัน ต่อไปข้อที่3ข้าวโพดอบเนยมีรสหวานมัน มันตัวนี้ใช้แทนอะไรบ้างไหม ใช้แทนสรรพนามบ้างไหมเนี่ย ไม่มีเลยใช่ไหมคะ หวานมันตรงนี้เป็นกริยาคุณศัพท์ใช่ไหมกริยาที่บอกคุณสมบัติใช่ไหมคะว่าหวานมันนะคะ อันนี้เป็นกริยานะคะ กริยาคุณศัพท์ นะคะ บอก ลักษณะบอกสภาพบอกคุณสมบัติของข้าวโพดอบเนย ต่อไปคุณยายขัดพื้นจนมันวาวมันตัวนี้ก็เป็นไงคะ ไม่ได้แทน คำนามอะไรเลย ใช่ไหมคะ เป็นกริยาคุณศัพท์เหมือนกัน มันจะบอกลักษณะของพื้นนะคะ ว่ามันวาว อันนี้หวานมันก็บอกรสชาตินะคะ อันนี้ก็เป็นกริยาคุณศัพท์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น มันใช่ไหมคะ ที่แทน ที่เป็นคำสรรพนามเนาะก็คือมันในข้อที่2นั่นเองนะคะ คุณพ่อขังมันไว้ในกรงมันตัวนี้น่าจะไปแทนสุนัขหรือว่านกหรือว่าสัตว์อะไรชนิดหนึ่งแหละใช่ไหมคะ เรียกว่ามัน เพราะฉะนั้นตอบข้อที่2นะคะ สรุปก็คือข้อ 17 18 เนี่ยนักเรียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องของ ชนิดของคำต่างๆนะคะ ซึ่งเขาทดสอบความรู้นักเรียนในเรื่อง คำสรรพนามนะคะนักเรียนก็ทบทวนความรู้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ